น้องไอซ์บอกอะที่บางบอนนะมีตลาดนัด นะตลาดสดนะพม่าแหกปากโวยวายนะครับนะ เรียกลูกค้าตอนนี้ตลาดยึดไปหมดแล้วเนี่ยไอซ์รักชนกเขาพูดน่ะ ใครที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเมื่อวานก็พูดในสภาลองไปตรวจสอบที่มีไหมชิบหายแถวบางบอนตลาดกลายเป็นของพม่าหมดแล้วเหรออาชีพต้องห้ามนะ แล้วคนไทยจะไปหากินหาแดกอะไรกันล่ะครับทำกันหมด ไอรักชนกสสพรรคประชาชนเขาพูดถึงก็ฝากวันอยู่บำรุงด้วยนะครับผมก็รู้จักกับคุณวันนะคุณวันก็ใจถึงพึ่งได้ตอนนี้แกไม่ได้เป็นสส แกไปอยู่กับลุงป้อม นะครับลุงป้อมฉายาก็คือหนึ่งไม่รู้สองจำเสียงตัวเองไม่ได้คิดว่าเป็น AI ก็ฝากคุณวันอยู่บำรุงคุณไอซ์ไปดูนะ ทำไมตลาดแถวบางบอนนี่แม่งกลายเป็นพม่าไปแล้วเข้ามาอยู่กันได้ยังไงนะครับตอนนี้พรรคประชาชนก็โดนแซะโดนแซวกันไปว่าพรรคประชาชนเพื่อคนพม่า นะครับไม่เป็นไรครับ คือเราเป็นนักการเมืองเป็นบุคคลสาธารณะใครก็จะด่าจะชิงจะชังก็ช่างหัวเขาก็ร้องเพลงนะใครจะชิงจะชังก็ช่างหัวเขา ใครจะชิงจะชังก็ช่างหัวเขา นะจะช่างนะจะรักจะอะไรก็ช่างหัวมัน นะครับเพราะนั้นก็พรรคประชาชนก็ต้องทนการถูกวิพากษ์วิจารณ์ นะเราไม่ต้องไปตอบไปโต้อะไรเราก็อธิบายไปทำไมเราพูดถึงพม่า นะสสผู้หญิงคนนั้นน้องก็ชื่ออะไรอ่ะ นะหลานนามสกุลชุนวันน่ะน้องอะไรแก้วตรงแก้วตาอะไรน่ะเขาเป็นคนรุ่นใหม่ใจถึงพึ่งได้ นะคนรุ่นใหม่เวลาเขาพูดอะไรต่างๆบางทีมันก็โผงผางโป๊ะปะโป๊ะปะนะครับเหมือนสสแบงค์นะครับก็แซะไปที่นายอนุทินรัฐมนตรีมท.1นะ นะครับเกี่ยวกับเรื่องการตั้งสสอิ่มหรือไงอ่ะที่ชนะ4คะแนนที่ลาดกระบังไปเป็นรัฐมนตรีดูแลกทมอะไรต่างๆอ่ะ <coughs> นะครับ คือคนรุ่นใหม่ในแม่งใจถึงอ่ะไม่เหมือนคนแก่ๆเท่าๆนะครับหลงลืมแบบลุงป้อมหรือทนายเดชานี่แม่งคือคนรุ่นแก่จำหาอะไรไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นสสแก้วตานะถ้าจำผิดต้องขออภัยนะพูดในสภาเรื่องพม่าให้ดูแลพม่าหน่อยคนแม่งกองเชียร์เพื่อไทยแม่งก็เลยไปแซะว่าพรรคประชาชนเพื่อคนพม่ามันไม่ใช่ครับจริงๆเขากำลังอธิบายว่าคนพม่าเข้ามาอยู่เมืองไทยเพราะพิษสงครามและเศรษฐกิจอยู่ประมาณ 6.8 ล้านคนอยู่ในระบบประมาณครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไม่ได้อยู่ในระบบ มันก็เป็นช่องทางให้คนหน้าตาคล้ายๆตำรวจหน้าตาคล้ายๆตม.หน้าตาคล้ายๆข้าราชการกระทรวงแรงงาน ไปตบทรัพย์บ้างขนแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศบ้างผมขออนุญาตใช้คำว่าคนหน้าตาคล้ายๆนะถ้าผมไปยืนยันว่าแม่งเป็นตำรวจเป็นตม.เป็นแรงงานก็เดี๋ยวแม่งก็ไปแจ้งความ และก็เรียกกูไปเข้าคุกอีกฝากกูจะออกมาจัดรายการอีกนานและ FT คิดถึงแย่เลยว่าแล้วก็จุกรูจุกรู เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความหวังดีที่คุณโรมรังสีมันแกพูด นะแกอยากจะจัดระบบเพราะว่าทุกวันเนี้ยนะพม่า6 ล้านคนเนี่ยอยู่ในระบบครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเข้าเมืองผิดกฎหมายมันก็ต้องจ่ายเงินให้คนหน้าตาคล้ายๆตำรวจแถวแถวชายแดนแต่งตัวจ่ายเงินให้กับคนที่หน้าตาคล้ายๆตม.แล้วก็หลังจากนั้นพอมาทำงานก็ต้องมาจ่ายเงินให้กับนายหน้า นะครับอีกนะครับแล้วก็มาจ่ายเงินให้กับบุคคลที่หน้าตาคล้ายๆเจ้าหน้าที่แรงงานในการออกใบอนุญาต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้บุคคลหน้าตาคล้ายตำรวจคล้ายตม.กับหน้าตาคล้ายแรงงานเนี่ยร่ำรวยกันไป เงินเหล่านั้นแทนที่เข้ามาอยู่ในระบบภาษีนะครับ ถ้าทำทุกอย่างอะไรต่างๆเนี่ยคนหน้าตาคล้ายเจ้าหน้าที่ของรัฐมันก็จะไม่มีรายได้เงินก็ได้เข้าหลวงพรรคเพื่อไทยจะได้เอาไปแจกเฟส2เฟส3ต่อเพราะว่านโยบายหลักเรือธงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่เด่นๆจริงๆนะคือ1พาพ่อกลับบ้านตอนนี้ก็พาพ่อกลับบ้านมาแล้วตอนนี้พ่ออยู่ที่จันทร์ส่องหล้านโยบายเรือธงอันที่2ก็คือแจกเงิน เป็นนโยบายที่แบบมั่นใจแล้วถ้าแจกแล้วเนี่ย นะสมัยหน้าก็250เป็นรัฐบาลพรรคเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เงินแม่งไม่มีแจก ดูจากติดตามข่าวนะกูเข้าใจเอาเองนะไม่ต้องเสือกฟ้องกูนะกูเข้าใจว่าแม่งไม่มีเงินจ่าย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ เพื่อไทยเขาก็หวังเลยว่าถ้ากูแจกเสร็จแล้วกูยุบสภาเนี่ยกูลงเลือกตั้งใหม่นะคนจนเนี่ยต้องเลือกกูแน่นอนเพราะกูแจกไปต้องไม่รู้กี่สิบล้านเสียงเพราะฉะนั้นก็ฝากพรรคเพื่อไทยนะครับ ไปดูแลนะครับเรื่องพม่าเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย นะอย่าให้มันมีพวกรับจ้างขนคนต่างด้าว นะอย่าเนี่ยพวกเนี่ยหน้าตาคล้ายตำรวจหน้าตาคล้ายตม.หน้าตาคล้ายแรงงานเนี่ยพวกหน้าตาคลับคล้ายคลับคลาพวกเนี้ย รวยกันเละ ผมมีเพื่อนเป็นตำรวจเขาบอกว่าแถวเมืองกาญเนี่ยก็รวยเละครับ ทหารก็โทรมาบอกพี่เดเขารวยกันเละเลยพอตกเย็นนี่แม่งกงวายกงนะกินเหล้ากินอะไรกันสบายเลยพอตกเย็นมันบอกเจ้าภาพจงเจริญคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองก็ให้เจ้าภาพจงเจริญเจริญกันหมดเลยครับ ร่ำรวยกันแล้วแถวแถวเมืองกาญนี่รวยกันเละเทะนะครับได้พักพวกไปตำรวจที่นั่นเขาบอกพี่เดช่วยประชาสัมพันธ์เนี่ยตำรวจที่นี่นะบางคนบางท่านหรือคนที่หน้าตาคล้ายตำรวจรวยกันหมดแล้ว คนหน้าตาคล้ายๆตำรวจแต่งเครื่องแบบคล้ายๆตำรวจตั้งด่านคล้ายๆตำรวจนะไปดูเมืองกาญนี่รวยกันทั่วหน้า นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากดูแลนะครับแต่ส่วนพรรค พรรคประชาชนก็โดนแซะว่าเป็นพรรคของพม่าอะไรอย่าไปสนใจแม่งเราทำคุณงามความดีแต่เวลาพูดอะไรต่างๆประเด็นแม่งอ่อนไหวก็ต้องระมัดระวังหน่อย นะครับนี่ก็พี่เดก็ตรงไปตรงมานะ เมื่อวันก่อนโดนไถไป100 บาทคนหน้าตาคล้ายตำรวจนะครับไม่ใช่ตำรวจนะครับเราอย่าไปยืนยันว่าเป็นตำรวจเดี๋ยวตำรวจแม่งก็มาฟ้องเรา เพราะว่าไอ้คนสีเทาเนี่ยแม่งใจบางครับใครเปิดคลิปหน่อยฟ้องแม่ง นะครับใครแฉฟ้องเพราะอะไรมันจะได้ปิดปากนะ ปิดปากแม่งไว้ดานายแม่งไม่กลัวเหรอฟ้องเหรอปล่อยแม่งอีกคลิปหนึ่งฟ้องเหรอปล่อยอีกคลิปหนึ่งไปไงนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับเราอย่าไปกลัวครับ ผมยังไม่กลัวเลย กลัวอย่างเดียวนะแม่งไม่มีคนดูเวลาจัดรายการเนี่ยกูไม่กลัวโดนอุ้มโดนยิงโดนฟ้องหาเลยไม่กลัว นะการมาจัดรายการแบบนี้แม่งก็ต้องมีแบ็ค มีไวน์อยู่เบื้องหลังอะนะครับมีแบ็คมีไวน์มีเบียร์อยู่เบื้องหลังบางคนถามพี่เดย์ใครอยู่เบื้องหลังกูวะ นะ1แบ็ค2ไวน์3เบียร์4ไอเฮงไอไลไอโชคไอดีหมา4ตัวอยู่เบื้องหลังกู ถามว่าจัดรายการกลัวหาเลยอายุ60กว่าเนี่ยเกิน60เกษียณแล้วถือว่าได้กำไรแล้ว นะเกิดมาเป็นกูได้กำไรแล้วถามว่าอยากเป็นอะไรต่อกูไม่อยากเป็นแล้ว กูอยากเป็นกูนี่แหละเดี๋ยวต้นเดือนหน้าไปญี่ปุ่น นะไปสักอาทิตย์หนึ่งพอตกเย็นไปจีน นะกลับมาเดี๋ยวดูก่อนถ้ามีเวลาไปอเมริกาสัก15วัน นะครับนะ นะครับอันนี้ก็ เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างพี่เดมานี่ก็อยากจะเตือนภัยให้ความรู้ ให้เท่าทันนักการเมืองมิจฉาชีพมาในรูปของครูบาอาจารย์ด็อกเตอร์ นะมิจฉาชีพในรูปด็อกเตอร์ก็เยอะอ้างเป็นผู้เชี่ยวชาญนั่นเช่นนี้และยังมีนะครับเมื่อวันก่อนได้คุยกับนักธุรกิจ สัญชาติจีนเขาบอกเดี๋ยวนี้มันก็จะมีคนที่อ้างตัวเป็นเลขารัฐมนตรีเลขานักการเมืองใหญ่โตนะอ้างเป็นเมียน้อยก็มีอ้างเป็นคนหิ้วเงินถือเงินก็มีอ้างสามารถเคลียร์รัฐมนตรีคนนั้นคนนี้ได้แนะนำไปรู้จักอัยการ รู้จักคนใหญ่คนโตตำรวจใหญ่ อธิบดีต่างๆเรียกเงินเรียกทองทีละ10 ล้าน20 ล้าน นะครับตอนนี้ก็ฝากท่านรัฐมนตรีต่างๆนะครับ นะท่านสสนะครับก็มีคนใกล้ตัวหาแดกท่านอ้างตัวเป็นผู้ติดตามเมียน้อยบ้างเป็นเลขาบ้างอะไรแล้วก็ไปหลอกไปต้มเขา เสียเงินเสียทองเนี่ยเขาว่ามาร้องมาเรียนผมเนี่ยเขาอยากให้ผมช่วยประชาสัมพันธ์ นะครับเขาอยากให้ประชาสัมพันธ์นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ โจรผู้ร้ายแม่งเต็มบ้านเต็มเมืองใครมีการวิ่งเต้นล้มคดีหลอกโดนหลอกโดนอะไรอัดเสียงอัดคลิปมานะ จะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็เอามาเตือนภัยการเตือนภัยไม่ใช่การประจานนะเตือนภัยว่าไอ้คนนี้มันเลวระยำหมา นะครับเราต้องมาเตือนภัยกันทุกวันเพราะเดี๋ยวนี้มันคนชั่วในคราบของครูบาอาจารย์นักการเมืองนะครับข้าราชการอ้างเป็นคนสนิทสสคนสนิทรัฐมนตรีเยอะครับ นะครับอ้างตัวเป็น สามีของนายกอิงยังมีเลยครับแล้วไปหลอกเงินลูกความผมอดีตท่านอดีตสสอำไพ นะพรรคเสรีรวมไทยโดนไป10-20 ล้านอ่ะเป็นที่เป็นข่าวใหญ่อ่ะอันนั้นก็เป็นลูกความผมนะท่าน อดีตสสอำไพนี่ก็โดนหลอกครับว่าจะได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์ไล่คนที่มาหลอกเนี่ยอ้างตัวเป็นอะไรครับอ้างตัวเป็นสามีท่านนายกอย่างเงี้ยเนี่ยตอนนี้คดีอยู่ในศาลแล้วกำลังสืบพยานอยู่อ่ะ อ้างตัวเป็นสามี ท่านนายกอิงเลยอ่ะคิดดูอ่ะจนนายกต้องไปแจ้งความอ่ะ ในโรงพักนี่กูจำไม่ได้ลุมพินีหรือพญาไทเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วอ้างไปโรงแรมของนายกด้วย ตอนนี้ส่งฟ้องศาลแล้วก็ผมก็เป็นทนายของท่านอดีตสสอภัยเนี่ยเล่าให้ฟังว่าโจรผู้ร้ายแม่งเยอะ นะครับอ้างตัวเป็นสามีของท่านนายกเลยคิดดูดิเนี่ยคดีใกล้สืบพยานแล้วแม่งไม่น่ารอดอ่ะ คือสมัยนี้คนชั่วมันทำได้ทุกอย่างอ่ะปลอมเอกสารปลอมนั่นปลอมนี่นะบางคนก็เป็นครูบาอาจารย์ ก็ไปอ้างว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติอ้างเป็นผู้เชี่ยวชาญ นะครับ นะอ้างเป็นผู้เชี่ยวชาญของ กระทรวงนะกระทรวงนี้ไม่นะแล้วก็เวลาไปเป็นกรรมาธิการต่างๆอะไรต่างเป็นที่ปรึกษาเอามาโพสต์ทาง Facebook แล้วก็เอาไปตบทรัพย์เยอะนะครับระวังนะครับ เนี่ยเดี๋ยวนี้แม่งเยอะนะครับเราเห็นไอ้คนนี้จบด็อกเตอร์เป็นอาจารย์อยู่ที่นั่นที่นี่เอาทิปหายกลายเป็นโจรแล้ว นะขายวุฒิปลอมก็มีนะไปหลอกลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเขามาเล่าให้ผมฟังเนี่ยเพราะนั้นก็ระวังพวกจบด็อกเตอร์นี่น่ากลัว นะว่าเนี่ยครับพวกนี้แหละครับนะ พอดังเขาหน่อยก็เริ่มแล้วครับยืมเงินมั่งตบทรัพย์บ้างหลอกบ้าง นะครับเรียนหนังสือไม่ต้องไปเรียนบ้างได้วุฒิได้อะไรต่างมันเยอะแยะไปหมด นะครับเข้าใจนะ นะครับสบายๆนะครับมีเรื่องอะไรบ้างครับ สยามพารากอนมีแต่พม่าทั้งนั้นครับอ้าวก็มาไปดูนะครับพม่าแม่ง6 ล้านกว่าคนอ่ะ ไปเอาเข้าระบบให้หมดนะครับอย่าให้มันขนแรงงานเถื่อนคนหน้าตาคล้ายตำรวจก็รวยหน้าตาคล้ายแรงงานก็รวยหน้าตาคล้ายตม.ก็รวยใครๆก็แม่งก็อยากไปอยู่ไอ้ตำรวจที่โรงพักนะอยู่แถวๆชายแดนหรือเปล่านะ นะครับ นะครับเพราะนั้นก็ฝากนะครับ นะครับชัดเจนนะครับเข้ามาแล้วแชร์ด้วยนะจ้า นะครับต่างด้าวแย่งอาชีพคนไทย นะครับ นะต่างชาติแย่งอาชีพคนไทยคนไทยก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่วันหนึ่งก็จะบอกจะต่างด้าวแย่งอาชีพแต่แม่ก็นอน เล่นว่าวอยู่บ้านอย่างเงี้ย นะไปนอนเล่นว่าวอยู่สนามหลวงอย่างเงี้ยมันได้เลย นะวันๆก็ต้องทำมาหากินต้องพัฒนาตัวเองไม่ใช่บอกพม่าแย่งอาชีพเขมรแย่งอาชีพแต่ปรากฏตัวเราคนไทยเป็นไงนอนเล่นว่าวอยู่สนามหลวงชักถี่ยิบเลยครับอยู่สนามหลวงครับชักเอาชักเอาชักอยู่นะครับเราต้องพัฒนาตัวเองอ่ะ วันๆก็บอกโอ้ยพม่าแย่งอาชีพไอชีพหายมึงไปเดินชักว่าวอยู่สนามหลวงอ่ะนะเห็นว่าลมดีแล้วชักทั้งวันทั้งคืนบางคนซอยถี่เลย นะครับซอยตึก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 เลยนะครับนะฮะคนเราต้องพัฒนาตัวเอง นะถ้าพี่เดพูดแล้วไม่ถูกก็ไม่เป็นไรแม่ก็เลื่อนไปดูที่อื่นซะคนจีนก็เหมือนกัน เขาก็พัฒนาตัวเองเนี่ยผมก็มีลูกความเป็นคนจีนเยอะเขาบอกคนจีนผมถามเนี่ยคนบางทีคนจีนไม่ชอบคนไทยไม่ชอบคนจีนเพราะอะไรเขาทำมาหากินเก่ง พอเขาทำมาหากินเก่งสินค้าเขาก็ดีราคาถูกนะคนไทยบางคนก็ไปเกลียดเขาเกลียดเขาที่ทำมาหากินเก่งเกลียดเขาที่สินค้าเขาถูกไม่ใช่ครับเราก็ต้องมานั่งคิดว่า เราจะทำมาหากินหาแดกยังไงที่จะสู้กับเขาได้ นะครับนะอย่างผมได้คุยกับ นะ นักธุรกิจเขาเล่าให้ฟังเขาบอกพี่เด นะครับว่าอย่างทางยุโรปเนี่ยอิตาลีฝรั่งเศสอังกฤษเนี่ยเขาก็เน้นเรื่องคุณภาพ นะ นะนาฬิกาโรเล็กปาเต๊ะนะหลุยส์วิกตอง แอร์เมสเนี่ยเขาเน้นเรื่องคุณภาพเรื่องดีไซน์คนจีนเขาเรียกว่าเขาเน้นเรื่องสินค้าราคาถูกคนไทยก็ต้องกลับไปคิดสิ เราจะมีเอกลักษณ์อะไรล่ะครับของไทย นะเรามีซอฟต์พาวเวอร์ยังไงก็ถามหนูอิงดูสินายกคนปัจจุบัน นะครับตอนนี้เงียบๆไปนะไอ้ซอฟต์พาวเวอร์อะไรเงียบไปเลยนะตั้งแต่เป็นนายกเนี่ยสงสัยลืมไปแล้วมั้ง ว่าเคยพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เพราะเดี๋ยวนี้นักการเมืองไทยมันส่วนใหญ่จะความจำไม่ค่อยดี อย่างพี่เดเนี่ยความจำไม่ค่อยดีหรอกเพราะอะไรเพราะแม่งแก่แล้วหมดสภาพ นะนกเขาก็ไม่ค่อยขันแล้วว่าแล้วก็เป็นไงจุกรู จุกรูจุกรูขันแม่งซะหน่อย เราก็ต้องคิดว่าจะสู้เขายังไง นะอเมริกาเนี่ยอเมริกาเขาก็เน้นเรื่องอะไร เรื่องความทันสมัยเรื่องเทคโน